จองให้ทันค่ะสำหรับคันนี้นะคะ Toyota Camry เครื่องยนต์ สองจุดห้า รุ่นสปอร์ตค่ะ รถปี สองพันยี่สิบเอ็ด สภาพเดิมๆจากโรงงานที่สำคัญคันนี้ราคาโคตรดี ฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้นเพียง หมื่นสี่พัน เท่านั้น ใครที่กำลังมองหารุ่นนี้ดูคลิปนี้ให้จบอย่าพลาดนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณลูกค้าทุกท่านนะคะ พี พี เอฟ ซี ทุกคนเลยค่ะ วันนี้นะคะก็กลับมาเจอเจอเซลล์รุ้งอีกเช่นเคยนะคะพี่ๆที่ปรึกษาด้านการขายค่ะของบริษัทเพชรยนต์นะคะ วันนี้เซลล์รุ้งอยู่ที่เพชรยนต์สำนักงานใหญ่ค่ะคุณผู้ชม ซอยเสรีไทย หกสิบแปด แยกที่หนึ่งเขตมีนบุรีกรุงเทพนะคะ วันนี้ค่ะพี่ๆขาก็บอกได้เลยว่าจะพาคุณผู้ชมทุกท่าน มาชมรถสวยน่าใช้งานนะคะคุณพี่ที่อยู่ตรงหน้าพี่ๆตอนนี้ นั่นก็คือ Toyota Camry ค่ะ คันนี้ได้เครื่องยนต์ สองจุดห้า Sport นะคะเป็นรถปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะมาพร้อมฟังก์ชันครบๆนะคะกับราคาตั้งขายเพียง แปดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน ฟรีดาวน์คันนี้ผ่อนเริ่มต้นเพียง หมื่นสี่พัน เท่านั้นนะคะคุณผู้ชมขาดอกเบี้ยเริ่มต้นเพียง สองจุดสองเก้า นะคะผ่อนได้ตั้งแต่ สิบสอง งวดจนถึง แปดสิบสี่ งวดเลยสำหรับเรทอัตราดอกเบี้ยคุณลูกค้าท่านใดอยากทราบนะคะกดติดตามแล้วทักมาได้เลยนะคะสำหรับรุ่นนี้เครื่องยนต์ สองจุดห้า Sport โฉม Minor Change บอกได้เลยว่าสวยมากๆค่ะ ที่สำคัญคันนี้นะคะคุณพี่ขารับประกันเรื่องโครงสร้างรถไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสีกอไม้ตัวเล่มไม่มีชำรุดสูญหายมีผลตรวจ inspection เรียบร้อยนะคะคุณพี่ขาบอกได้เลยใครได้รถที่นี่ไปนะคะอยากเข้ามาชมหรือเข้ามาทดลองขับ เข้ามาได้เลยนะคะเพชรยนต์ยินดีให้บริการเปิดตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันอาทิตย์เลยนะคะตั้งแต่ เก้านาฬิกาจนถึง สิบแปดนาฬิกาค่ะคุณผู้ชมขาใครอยากเข้ามาชมเข้ามาทดลองขับเข้ามาได้เลยนะคะคุณพี่แจ้งพบเซลล์รุ้งได้เลยนะคะสำหรับรุ่นนี้เป็นรุ่น สองจุดห้า Sport นะคะคุณพี่ขาสภาพเดิมๆจากโรงงานสันเหลี่ยมคมตัวรถอยู่ครบๆนะคะคันนี้ได้ในส่วนของไฟหน้าเป็นไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์ค่ะ daytime มีเรียบร้อยตัดหมอกมีให้นะคะมาพร้อมกันกระจังหน้าเนี่ยนะคะสีดำเนาะกันชนสีดำตัดกับตัวรถค่ะเซ็นเซอร์นะคะคันนี้เขามีให้รอบคันเลยนะคะคุณผู้ชมมาพร้อมโป่งซุ้มล้อแนบสนิทติดกันแบบนี้ นะคะล้อเนี่ยคะคันนี้ได้ล้อแม็กเดิมๆจากศูนย์ไปใช้งานกับยางดันลอปค่ะคุณพี่บอกเลยนะคะคุณพี่คันนี้สวยงามมากๆเนี่ยค่ะคุณพี่ขาในส่วนของกระจกมองข้างพับเก็บระบบไฟฟ้าแล้วนะคะมีในส่วนของแถบไฟเลี้ยวมาให้ในตัวมาพร้อมมือจับค่ะโครเมียมแล้วเรียบร้อยนะคะภายในฟังก์ชันนะคะก็บอกได้เลยว่าดีไซน์ค่อนข้างที่จะดูสปอร์ตน่าใช้งานค่ะคันนี้นะคะภายในคอนโซลหน้ากว้างๆนะคะโทนสีดำสวยๆแบบนี้นะคะที่พักเท้าก็กว้างๆเช่นเดียวกันค่ะคุณพี่ในส่วนของตัวยันอักขระนะคะด้านบนนะคะไม่มีรอยยันอักขระใดๆนะคะคุณพี่ขาตัวเบาะนะคะคันนี้ได้เป็นเบาะหนังทั้งคันทรงสปอร์ตน่าใช้งานค่ะคุณพี่นะคะสภาพเดิมเลยนะคะเบาะไม่มีขาดไม่มีแตกเลยนะคะเดินด้วยด้ายสีน้ำตาลโครงสร้างนะคะเสา เอ นี่เลยคุณผู้ชม นะคะโครงสร้างคันนี้ได้เป็นโครงสร้างหลักโครงสร้างเดิมค่ะน็อตไม่มีรอยประแจขันไขขยับนะคะคุณพี่ขาทุกอย่างเดิมๆการันตีเรื่องโครงสร้างค่ะรถไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสีตัดต่อกอไม้นะคะเล่มไม่มีชำรุดสูญหายนะคะไม่ว่าจะเป็นเสา A หรือเสา B รับประกันเรื่องโครงสร้างเลยค่ะน็อตไม่มีรอยประแจขันไขใครที่อยากได้นะคะรถสภาพเดิมๆจากโรงงานรีบเลยนะคะคุณพี่นะขอบประตูนะคะสันเหลี่ยมคมประตูนะชัดเจนแบบนี้นะคะรอยตะเข็บเม็ดอาร์คเห็นชัดเจนค่ะคุณพี่สภาพเดิมๆจากโรงงานนะคะที่สำคัญคันนี้นะคะบอกได้เลยค่ะคุณลูกค้าท่านใดที่กำลังมองหานะคะรถไปใช้งานนะคะคันนี้ตอบโจทย์แน่นอนนะคะด้านหลังนะคะในส่วนของแอร์หลังช่องเสียบสาย ยู เอส บี ด้านหลังมีมาให้มาพร้อมที่พักเท้ากว้างๆนะคะตัวเบาะค่ะคันนี้ได้เป็นเบาะหนังทั้งคันนะคะที่พักแขนมีแล้วเรียบร้อยนะคะช่องวางขวดน้ำแก้วน้ำมีให้นะคะคุณพี่สภาพเดิมๆจากโรงงานด้านบนไม่มีรอยยันอักขระใดๆค่ะคุณพี่นะคะสันเหลี่ยมคมขอบประตูนะคะคันนี้อยู่ครบๆนะมาพร้อมม่านด้านหลังนะคะมีมาให้แล้วระบบแมนนวลนะคะนี่เลย นะสภาพเดิมสภาพสวยค่ะสำหรับคุณลูกค้าท่านใดที่อยากได้คันนี้นะคะ Toyota Camry ค่ะเครื่องยนต์ สองจุดห้า รุ่นสปอร์ตนะคะคันนี้ได้เป็นรถปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะสภาพเดิมๆจากโรงงานกับราคาตั้งขาย แปดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน สนใจรีบติดต่อหาเซลล์รุ้งได้เลยนะคะด้านหลังนะคะคันนี้นะคะคุณพี่ขามีโลโก้ Toyota เห็นชัดเจนไฟท้ายรมดำเรียบร้อยเป็น แอล อี ดี นะคะที่สำคัญมาพร้อมเซ็นเซอร์ถอยกล้องถอยมีให้พร้อมท่อคู่เลยค่ะคุณผู้ชมสำหรับเครื่องยนต์ สองจุดห้า สปอร์ตนี้นะคะในส่วนของด้านหลังเนี่ยค่ะพรมสักราชค่ะคุณผู้ชมขาสะอาดสะอ้านน่าใช้งานแบบนี้เลยนะคะชุดซ่อมยางอะไหล่ฉุกเฉินแม่แรงนะคะคุณผู้ชมสำหรับรุ่นนี้ก็มีมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะมาพร้อมซีลทางมะพร้าวนะคะคุณผู้ชมขาสีเดิมสีครีมไข่นะคะสภาพเดิมๆจากโรงงานรับประกันรถไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสีตัดต่อกอไม้นะคะคุณลูกค้าสภาพเดิมๆสวยๆแบบนี้นะคะคุณลูกค้าท่านใดที่อยากได้นะคะนะ Toyota Camry เครื่องยนต์ สองจุดห้า รุ่นสปอร์ตนะคะรีบติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะคะสภาพเดิมๆสวยๆแบบนี้ไม่ได้มีบ่อยๆนะคะคุณพี่ขาสำหรับรุ่นนี้บอกเลยตอบโจทย์พี่ๆที่อยากได้รถปีใหม่ไมล์น้อยไปใช้งานนะคะและที่สำคัญจัดเต็มฟรีดาวน์ได้เลยค่ะพี่ประหยัดจากป้ายแดงไปประมาณเกือบ ห้าแสน บาทเลยนะคะคุณลูกค้านะไปดูกันต่อสำหรับในส่วนของฝั่งคนขับกันบ้างนะคะว่าฝั่งคนขับคันนี้เขาจะให้ในส่วนของอะไรมาบ้างนะคะฟังก์ชันก็ค่อนข้างที่จะให้มาเยอะเลยนะคะเริ่มจากในส่วนของปุ่ม Traction Control ก่อนเลยนี่เลยค่ะ นะคะปุ่ม Traction Control กระจกออโต้หนึ่งบานควบคุมกระจกสามบานที่เปิดปิดกระจกมองข้างมีให้ที่ปรับกระจกมองข้างมีให้ช่องวางของขวดน้ำมีมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะในส่วนของโครงสร้างนะคะเสา A นะคะโครงสร้างเป็นโครงสร้างหลักโครงสร้างเดิมค่ะน็อตไม่มีรอยประแจขันไขขยับนะคะคุณผู้ชมจ๋าทุกอย่างเดิมๆนะคะเสา B ด้วยเช่นเดียวกันนะคะนี่เลยเสา B นะโครงสร้างหลักโครงสร้างเดิมเลยนะคะน็อตไม่มีรอยประแจขันไขขยับค่ะคุณพี่ สภาพเดิมๆจากโรงงานนะคะคุณลูกค้าขาภายในนะคะ ฟังก์ชันก็ให้มาครบๆ ไม่ว่าจะเป็นปุ่ม Engine Start คันนี้มีมาให้นะคะ มาพร้อมในส่วนของพวงมาลัยค่ะ เป็นพวงมาลัย multifunction หุ้มหนังมาแล้วไม่มีรอยถลอกปอกเปิกนะคะ หน้าจอคันนี้ได้เป็นหน้าจอ touch screen นะคะ คุณลูกค้ากล้องถอยมีครบเลยนะคะสำหรับรุ่นนี้แล้วก็ในส่วนของแอร์ระบบออโต้เกียร์ออโต้นะคะแท่นชาร์จ wireless charger มีให้นะคะ สภาพเดิมๆจากโรงงาน ด้านบนนะคะ กระจกตัดแสงออโต้เรียบร้อยสำหรับคุณลูกค้าท่านใดที่สนใจรุ่นนี้รีบติดต่อกันเข้ามาได้เลยค่ะ ที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า เจ็ด สอง ห้า หนึ่ง เจ็ด สี่ สาม ห้า เดี๋ยวเซลล์รุ้งพาไปชมในส่วนของห้องเครื่องกันต่อค่ะ ว่าห้องเครื่องรุ่นนี้จะเป็นอย่างไรไปกันเลย มาค่ะคุณผู้ชมคะมาชมกันต่อนะคะสำหรับในส่วนของห้องเครื่องกันบ้างนะคะ ว่าห้องเครื่องรุ่นนี้จะเป็นอย่างไรนะคะสำหรับในส่วนของโครงสร้างค่ะคุณผู้ชมคันนี้ได้เป็นโครงสร้างหลักโครงสร้างเดิมเลยนะคะน็อตไม่มีรอยประแจขันไขขยับนะคะ ทุกอย่างเดิมๆซุ้มโช้คเดิมโรงงานนะคะคุณพี่ขาสภาพคือสวยมากนะคะโครงสร้างหลักโครงสร้างเดิมค่ะ เครื่องยนต์เดิมแท้โตโยต้าไม่มีในส่วนของของเหลวรั่วซึมรั่วไหลนะคะ คุณพี่ขาบอกได้เลยคันนี้คุ้มค่าคุ้มราคามากๆนะคะสำหรับคุณลูกค้าท่านใดนะคะที่กำลังมองหานะคะโตโยต้า Camry นะคะคันนี้ได้เครื่องยนต์ สองจุดห้า รุ่นสปอร์ตไปใช้งานนะคะ เป็นรถปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ มาพร้อมฟังก์ชันครบๆนะคะ คุณผู้ชมขากับราคาตั้งขาย แปดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน สนใจคันนี้ติดต่อหาเซลล์รุ้งได้เลยค่ะ ที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า เจ็ด สอง ห้า หนึ่ง เจ็ด สี่ สาม ห้า วันนี้นะคะเซลล์รุ้งต้องขอลาไปก่อนนะคะ คุณผู้ชมขาเจอเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ อยากเข้ามาชมเข้ามาทดลองขับเข้ามาได้เลยนะคะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ คุณผู้ชม สวัสดีค่ะ